ขึ้นมากับพ่อเลยครับพี่น้องเอ้ยครับสะอ้อนเด้ครับ นี่ โอ้ดอกใหญ่ครับเลย มาแล้วครับพอแล้วพี่น้องเห็ดที่ตามหามื้อนี้ครับโอ้โหเห็ดยอดฮิตเฮาเห็นได้เพิ่นได้ครับ พืดหมูใหญ่ๆเลย
อืม
ดอกใหญ่อลังการเกิดมาบ่เคยพอ ถือว่าครั้งแรก ในชีวิตผมก็สลันนะครับที่ได้เก็บเห็ดระโงก เหลืองดอกยักษ์ขนาดนี้ อลังการแน่เมืองขาเฮ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็สลันนะครับจะพามาผีครับขึ้นภูบกครับเมื่อวานนี้มีแม่แนะนำบอกว่าบ่าวยงให้ขึ้นไปทางภูบกเบิงนะครับเห็ดกำลังออกเพิ่นว่านะครับก็เลย ตัดสินใจกับสลันว่าจะขึ้นมาภูบกเพราะว่าหนทางขึ้นมาจาก ทางใต้ขึ้นมาพี่ใช้เวลาบ้านสองชั่วโมงกว่านะครับเห็นอีหยังแวบๆข้างทางสลันเพิ่นบอก
อืม
เฮ้ย
เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ
ของแท้ มาแล้วแต่เสาครับมันมาเนี่ยเด้อจะดีจะทาง ลูกหลานมาใกล้ อู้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 ตายตายตายออกสีเลยป่ะ โอ้ย
มันไม่เงาใหม่นิดนึง
ของแท้
โอ้สามบุญเด้อ
ค่อยเก็บไม้ไปเรื่อยๆครับ เห็ดละโงกเหลือง นี่คือเห็ด แดงขาลายครับผึ่งแดงขาลาย ใส่แฟตนะครับมือแดงโพด ดอกงามพอแล้วอยู่ ดอกตูมครับ มื้อนี้มาสองตาเลยครับ แต่ว่าจะเก็บไปเรื่อยๆ ดอกของตูมงาม ครับนี่คือเห็ดโพ่นครับเราเห็ดตะไคร้ครับ เห็ดไข่หอม เป็นเห็ดที่เนื้อแข็ง แต่มีกลิ่นหอมเฉพาะโตครับแนะนำ วิธีเฮ็ดกินก็คือนำไปปิ้งป่นครับ ปิ้งใส่ในงาปิ้งป่นใส่ในงาแซ่บ
ดอกนึง
ดอกใหญ่ทั้งหนา
หอมเนาะ
อืม เห็ดผึ้งแดงขาลายครับดอกหนึงส่วนนี้ เห็ดระโงกขาวครับ
โอ้
แดงขาลายดอกสวยๆครับ
อ๋อ
กับเห็ดโอ่งนกครับหาชนิดนี้ครับพอได้อยู่ ขึ้นมากับพ่อเลยครับพี่น้องเอ้ยครับสะอ้อนเด้ครับ นี่ โอ้ดอกใหญ่ครับเลย ดอกแห้งๆครับ ตอนนี้เราอยู่ทึ่งๆภูบกครับ เบิ่งพี่ละพี่น้อง ดอกมีแต่เบิ่มเทิมเลย โอ้โหสลันได้เป็นเมืองด้วยครับ โอ้โห ดอกแข็งขาแข็งกินได้ครับจังสี่ผู้เฒ่ามากคือกันได้ครับ แกงเหมือด สำหรับผมบอรุ่นนี้กับพัดแล้วครับใส่น้ำมันหอยแซ่บ ครับซอลัน โอ้ไว้ โอ้ ดอกนี้หลอดตาคนซื้อดอก ออกในหลุม โอ้ยเบิ่งขาแม่ โอ้ ดอกใหญ่อะไรครับ มาแล้วครับพอแล้วพี่น้องเห็ดที่ตามหามื้อนี้ครับโอ้โหเห็ดยอดฮิตเฮาเห็นได้เพิ่นได้ครับ พืดหมูใหญ่ๆเลย ดอกงามๆมาสีครับสะอ้อนเดี๋ยวที่
อ้าว กระตาเฮาพร้อม
ค่อยๆเปิดไปคือ พอคือเขามันเก็บมวนเนาะ
จ้ะ หอมใหญ่เลย
แม่นครับ
โอ้ต้นมันคูว่ะ
เป็นดอกตุ้มบ่นั่น
เอาแต่ตุ่มมา
เห็ดชนิดนี้รสชาติเหมือนกับเห็ดหน้าแหล่หรือว่าเห็ดหลังแหล่บ้านเฮาครับ แกงแซ่บ ผัดก็แซ่บครับ เฮ็ดได้หลากหลายเมนู ออกเป็นปื้อเลย
หมู่ใหญ่แฮะ
แม่นครับ เมื่อว่าเน่าลงไปเขาเก๊ก แม่ค้ามันรับซื้ออยู่หม่องต้นปลาย่างอะเนาะ
จ้ะมีแต่
หลายแห่ง
มีแต่เห็ดองค์นกเลย
กระตาทำเลือดสลัน เก็บมวนดี ขาแข็งดังปักๆเลย
จู้
จะคอยเปิดเอาสา
บ่เมื่อกี้เขาเห็นจุ่มอยู่นี่
พี่พี่พี่
นั่นบ่ เออ
หน้าเพิ่นเห็นเห็ดเฮา อยู่ในกระตาครับเพิ่นหัวขวนโอ้ <laughs> เจ้าคือจังพระเอากระตามาหน่อยแท้วันนั้นคือยังบ่เอาเข่งมาเลยวันว่า <laughs> โอ้ยซ้ำนี่ก็ยางจะราคาลากันแล้วครับหน้าเอ้ย ตอนนี้ได้บ่เรื่องข้างล่าง ขาแข็งๆได้อยู่ ขุดข้างหน้าซะลั่น ดอกตุ้มพอแล้วครับ นี่ จุ่มๆแล้วนะจ๊ะ
นี่ของเราไม่ใหม่
ถูกต้องนะครับพี่นี่เด้ออกตั้งหนาเลย
อืม
เป็นโฮมพอโฮมเดียวอะคุ้มครับ
พุ่น
อืม
เด้อ มันโบน
หน้าเพิ่นแนะนำว่าให้หาอยู่แถวต้นบากครับห่มต้นบากสลันดนะ หายังไงเลยพี่ โอ้โห
เขา
บ่ได้ดอก ตอน ส่วนนี้เป็นดอกตูมครับ เบื้องขาอวบๆเหมือนขาอันนั้นเลยไหมสลัน
อืม
เห็ดโพนเฮานะครับ
แม่น
ละโงกขาว โอ้ย สุดยอดสุดสะอ้อนที่พี่น้องเบิ้ง นี่มัน เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาว ใหญ่แห้งไข่โอ้โหสุดยอดเลย ดอกใหญ่อลังการเกิดมาบ่เคยพ้อ ถือว่าครั้งแรกในชีวิตผมก็สลันเลยครับที่ได้เก็บเห็ดระโงกเหลืองดอกยักษ์ขนาดนี้ อลังการแน่เบิ่งขาเฮ้ย สองดอกแกงอิ่มเลย เบิ่งเบิ่งครับ นี่ งามอีหลีครับสุดสะออน เต็มกระตาแล้วเห็ดเฮา มานาลีครับมื้อนี้ เข้ามาถึงมองครับอ่าสู่กันต่อครับอยู่ที่ภูบกครับ ตามด้วย นี่คือเห็ดบดดินครับ
ตี เป็นเหงาเลย
รสชาติคือกับเห็ดขอนเวลาแกงแซ่บ บ้านนี้บ่ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับดอกหนึ่งแต่ว่างามเด้อ
ห่มมันเนาะมันก็สิหลายตัว
โอ้ย ออกอยู่ข้างทางเลย
โอ้ยบางอย่างตัว
แดม สองดอก ยางส้นไม้กลับมาหาเห็ดองนก ผู้ดอกยัง
ออกมาใหม่
ออกน้อยครับ ปกติจะออกเป็นหมู่ใหญ่เป็นผึดเลย
อืมไม่ทันถือ
เก็บเป็นเดียวเต็มกระตา คอยสะสมประสบการณ์ไปเลยครับ เก็บเป็นโฮมไป นกเอี่ยง โอ้ ตาปูนกตาบอดครับ อ๋อตาบอดข้างหนึ่ง ผมมาพอ ต้นไม้ยักษ์ครับ อย่างนี้ โอ้โห ต้นบกยักษ์ ขนาด สิบ กว่าคนโอบเอาเอาดีครับฐานไงแห้ง ความสูงประมาณเกือบสองร้อยเมตรครับโอ้โหสูงแห้งเลยนี่ สูงเลยครับเบิ้ง มาทันทีขอสัมผัสนะครับ โอ้ยสัมปูถวดเลย ใหญ่มาก โอ้ยเนี่ยอยู่กลางต้นพูน สูงเลย สูงแง่พูดใหญ่สูงนี่ สูงเสียดฟ้า จากต้นบกใหญ่มากครับ มาพอเห็นองค์นก เมื่อกี้พี่นี่ต้นบกใหญ่แง่
บ่
ขนาดสิบกว่าคนโอบใหญ่ดีสูงโอ้เกือบสองร้อยเมตร
อืมกำลังออก
แม่น
เห็นบ่
อุ้ยสะอ้อนแห้ง
ผีในไต่เต็มเลย
รุ่นนี้ครับ
งานพอยุ่งแล้ว งามเนาะ จูมอย่างเดียวเลย
ออกคุณดิ
อืมมันออกไปอย่างไรเออ
เป็นหมูใหญ่เลยครับ มันมัน
กำลังจูมเนาะเต็มใหม่อยู่สิ มันออกไปอย่างไร อ๋อผีมา
ออกเป็นสายออมโพดเลยตัวนี้ แม่นครับ
แน่นอย่าง เห็ดยังจูบอยู่
สุดยอดเลยสามี
โอ้ยตีเต็มเลย ดอกงามงาม
ถือว่าโชคดีว่ามาพอ ปกติจะพอแต่ดอก
ว่า
เทาๆบ้านๆนี่ เห็ดโอ่งนก ยุ่งหลายครับ นะดอกชุ่มงามเลย นี่ครับดอกนี้ดอกงามแม่งครับดอกตุ้มแสดงว่าเขตนี้อุดมสมบูรณ์แห้ง ขา สีร่นกระตาแล้วครับอ้าวรุ่นนี้เต็มกระตาไปเลยครับมื้อนี้เฮามันๆครับ โอ้ครั้งแรกในชีวิตกับกับสลันผู้บก มาพอเห็ดระโงกเหลืองครับ ถือว่าไข่ไงไข่งาม
แม่นจ้ะไข่งามเลย
พี่ดอกนึงครับ เห็นปะ นี่ เมื่อกี้เสียงต้นไม้ใหญ่ลมเป็นตาย้านแฮง นึกว่าได้เสียงอิหยัง คึ้มโลด
ต้นไม้ใหญ่จริง
ไม้ผุอันนี้ต้นไม้ที่ผุนะลมมาแฮงกับปั่นหักลงเลย
อืม ลงแห้งคักเนาะ ไปเลยจ้ะ
องนก
สูบบ้าน เอาคนเสีย
อ๋อเห็นปะ
บ้านเนาะ
บ้านแข็งก็ได้เอาได้อยู่
ฝนตกบ่ทางน้ำบ่ ก็เริ่ม
แน่มาใกล้ๆนึกว่าแต่บ่แม่น
ก็เริ่มสร้างเนาะ
อืม
ก็ห้องเหลือดอกหนึ่งจ้ะ
เริ่มห่างแล้ว
นี่จ้ะ
ทิ้งช่วงไปแล้วเขาเรียกว่าหมดซ้ำ ถ้าปีเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดมันวาย
ปกติสิออกหนาเพิ่นว่า
ดอกหนึ่งครับ
มันเฒ่าอ่ะ
อุ้ยมาดูเหรอ
สภาพไข่ก็สิบ่รอดคือกันล่ะ
เวลา จะบ่ายสองแล้วครับฮ้อนแฮง เฮ้ย เห็ดอยู่ทางภูบกผมว่าเริ่มวายแล้วครับ ส่วนมาก พอคนที่ ขี่รถผ่านเนาะจะบ่ค่อยได้เห็ดกันครับส่วนมากจะเป็นเห็ด องค์ลูกบ้านจังซี่ครับนี่ ซะส่วนใหญ่นะครับ เห็ดละโงกก็บ่ค่อยได้กัน ก็ถือว่าหมานเติบอยู่เด้มื้อนี้ครับระยะทางขึ้นมาจากพุ่นพี่น้องถามว่าจักกิโลเมตรผมคิดว่าอยู่ประมาณสามสิบกิโลได้อยู่เกือบสามสิบกิโลครับ จาก บ้านคำบากขึ้นมาพุ่นนี้ครับ ผ่านอันนี้บ้านอันนี้ขึ้นมา ผ่านภูสองตาดแล้วขึ้นมาภูบกโอ้ยทางขึ้นโคตรยากเลยบอกง่ายๆยากกะลีครับถ้าบ่แม่นรถล้อวิบากนี่อย่าคิดสิมาเลยครับอันยากอันตราย <laughs> เขามียังชีเบาอย่างไรครับเพลเมื่อยละเมื่อยละเมื่อยละ ก็จะได้กะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ ผมกับสาระนั้นด้วยครับ ครั้งแรกที่ขึ้นมาบนภูบก บ่มีผู้ใดพามาเลยครับมากันเองเลยครับ อ่าปักหมุดมาถามมาเรื่อยๆก็ถือว่าเฮายังพามามาถืออยู่เนาะ บ่หลงป่าครับ ได้เฮ็ดเต็มกับตาฝากพี่ฝากน้อง ถ้าออกรอบหน้านี่มั่นละบันเทิงแล้วครับงานนี้ครับจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมทั้งสองคนนั้นด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ